สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact และเราจะรวบรวมข้อมูลของ Neuvillette นะครับที่เราได้รับมาในเวอร์ชัน สี่จุดหนึ่ง กันนะ อย่างแรกเลยคือตัว Neuvillette อ่ะ เป็นวิชาร์ปนะครับที่เกิดในร่างมนุษย์นะ เออเขามีกลุ่มดาวที่ชื่อว่าลิไวอาซันนะครับ เออก็แสดงออกว่าเขาคือลิไวอาซันนั่นแหละนะ เขาถือว่าเป็นสายเลือดของมังกรน้ำบริสุทธิ์นะครับ และเป็นผู้ที่ครอบครองตำแหน่งจักรพรรดิมังกรน้ำในปัจจุบันนะนะ แต่นิวเลตนั้นจำไม่ได้ว่าตัวเองเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ และทำไมถึงเกิดมาในร่างของมนุษย์ด้วยนะ เมื่อเรามาลองคุยกับนิวเลตนะครับ มันก็จะมีคำพูดตลกๆของเขาหลายอันนะนะ
对你们来说，
อย่างเช่นอันแรกนะครับ
是不是有句话叫晴天霹雳？
มีสำนวนที่พูดว่า
对我来说就是这个
มีฟ้าผ่าในวันที่ฟ้าใส ซึ่งมันก็แปลว่ามันมีข่าวหรือเหตุการณ์อะไรที่แบบเกิดขึ้นกระทันหันนะครับ เหมือนกับว่ามีฟ้าผ่าเกิดขึ้นนะครับ แม้ว่าวันนั้นจะท้องฟ้าจะปลอดโปร่งอะไรแบบเนี้ยเนาะ เออ แต่ดิเวเลตเนี่ยวันนั้นเข้าใจว่า เออเนี่ย ฟ้าผ่าแปลว่าฟ้าสดใสนะครับ ประมาณว่า เออ ฟ้าผ่าแปลว่ามันอารมณ์ดีอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาเลยนะครับ เหมือนว่าตัวเองชอบฟ้าผ่านะ อืม
雪本身就是一种水的自洁手段，
หิมะตกนะครับเป็นขั้นตอนหรือกลไกในการทำความสะอาดตัวเองของน้ำนะ
但是人们所为，终究会落空。
เออ แต่ว่าพอรวมกับมลพิษที่มนุษย์สร้างแล้ว เขาก็บอกว่าอย่าเอามากินจะดีกว่า <laughs> แหมแทนที่มันจะสะอาดมันก็ไม่สะอาดนะ
这
ทะเลทรายครับ ถ้าพาไปทะเลทรายเขาจะบอกว่าแหมรู้สึกเหมือนกำลังแบบ
你被我谋杀计划的一环吗？
เออมีคนพยายามฆ่า เออ เหมือนแบบหลอกเขาไปฆ่า หลอกเขาไปตาย
曾经有人建议我佩戴一个假的玻璃珠，
ถ้าพูดถึง vision นะครับ ก็มีคนบอกว่าเอ้ย
这样方便危急时刻出手。
ก็เคยมีคนแนะนำว่าให้เขาใส่ vision ปลอมอยู่นะ
说实话，这个提议让我很不愉快。
เออ เวลาที่แบบจะใช้พลังอะไรเงี้ยมันจะได้ตบตาคนได้จะได้ไม่เกิดปัญหาสงสัยในตัวของเขาว่า
行使自己的力量，却要戴着假的面具去伪装。
เอ๊ะทำไมเขาใช้พลังได้นะครับ
不过，
แต่นิวิเลตก็มองว่า
我持有神之有人相处久了，
เมื่อต้องการจะใช้พลังของตัวเราเองอ่ะทำไมต้องเสแสร้งตบตาครับ
便明白他们的渴望与意志
เพราะว่ามันเป็นการดูหมิ่นผู้คนที่ได้รับ
也是如此难能可贵。
vision นะแบบนี้นะครับ แต่ว่าพอคุยไปอีก อ๋อเขาก็กลับพบว่า
你说最古老的七神，
อะไรนะอาคอนคนอื่นๆมันก็ใส่
有几个也得在这假玻璃珠前走过人间吗？
vision ปลอมอย่างนั้นเหรอ เออเขาก็บอกว่าขออภัยที่ไม่ทันระวังปาก แม่
对不起，
ขออภัยในความไม่รู้ของเขาด้วยนะครับ
试探你，这件事有些好笑。
อันนี้เด็ด อันนี้เด็ดคือมังกรวารีอย่าร้องไห้นะครับ
你也听说过封建的这句民谣是吗？
เขาก็บอกว่าเคยได้ยินตำนานนี้ไหมเออ ใครบอกเราเรื่องนี้นะครับ
是谁教你的？
หรือหมายถึงว่า
又是谁将它流传开来？
ใครเป็นคนปล่อยข่าวลือนี้ออกไปเนี่ยนะ ความจริงแล้วนะครับ
没什么，
เออ ความจริงแล้ว
我觉得雪龙不会哭，
มังกรวารีไม่ได้ร้องไห้
他只是平衡
เออมังกรวารี
在跟平常心里汇聚在一起，
ไม่ร้องไห้เลยนะพีเซอร์นะครับ
所有的情绪所有所触动。
absolutely not ร้องไห้นะ แต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะแค่สับสนบ้างเวลาที่ฝนตกใส่ เพราะว่าสายฝนเนี่ย มันสะสมอารมณ์ความรู้สึกมากมายนะครับ ผสมปนเปกันนะเนาะ ซึ่งเราจะได้เห็นอยู่แล้วครับในฉากที่นิววิเลตคุยกับสายฝนน่ะนะ เออ และเราก็เลยเข้าใจว่าทำไมเนี่ยข้อมูลตัวละครถึงชอบบอกว่านิววิเลตชอบเดินตากฝนนะครับ จนแบบเคยมีครั้งหนึ่งเขายืนแบบตากฝนอยู่ดีๆอย่างเงี้ย มันก็มีชะนีเห็นไง แบบรีบเอาร่มมากางให้นะครับ พี่นิวสุดหล่อตากฝนนะครับ แต่นิววิเลตพอโดนแบบอยู่ดีๆมีคนมากางร่มให้ก็หันกลับมามองค้อนทันทีนะ ผู้หญิงคนนั้นก็แบบไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิดไปหรือเปล่านะครับ หรือจริงๆถ้าเราหากนึกภาพตามนะ นิววิเลตกำลังเพลินๆเลยกำลังคุยกับสายฝนเพลินๆ เออ อยู่ดีๆก็โดนขัดจังหวะกระทันหันนั่นก็คงจะหงุดหงิดน่าดูนะครับ ตัวใน voice line เขาก็บอกว่าแม่
我想，
อยากจะไปเดินตากฝนจังเลยนะครับทุกคน
什么时候可以走入城？
แต่ว่าก็ไม่ได้คิดจะอู้งานหรอกนะ
你误会了，
เออ
并不是压力太大。
และปัญหาในการใช้ชีวิตของนิววิเลตครับ
像你这样不打伞，
คือการที่
是不是看起来有些奇怪？
ผู้คนมักจะแบบแปลกใจเวลาที่เห็นคนแบบยืนตากฝนไม่ถือร่มนะครับ เออ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่แปลกสำหรับมนุษย์ไง เออ แต่ว่าสำหรับมังกรหรือวิชาร์ปเนี่ยเขาชอบตากฝนอยู่แล้วครับ แล้วเวลาเราดูตัวของนิววิเลตตากฝนนะทุกคน มันจะอย่างที่เขาบอกครับ ก็คือเวลาความทรงจำที่มันสะสมอยู่ในน้ำเนี่ย มันไม่แบ่งแยกหรือไม่เรียงลำดับช่วงเวลาครับ มันจะผสมปนเปกันไปหมดนะครับ อันก่อนอันหลังอะไรแบบเนี้ย เออ สังเกตว่าเขาจะเห็นแบบย้อนไปจนถึงช่วงแบบอาเลนนะ เออ ตอนที่อาเลนแบบรู้การเคลื่อนไหวของ The Master นะครับ นู่นเลยนะครับ แต่ว่าข้อดีของมันก็คือมันเห็นทุกอย่างนะ มันเห็นทุกอย่างแม้แต่แบบฟาตุยพยายามจะทำอะไรครับทุกคนครับ นี่มันแบบ โอ้โห ยิ่งกว่ากล้องกล้อง ซี ซี ที วี อ่ะ มันแบบสอดส่องทุกอย่าง มันรู้ทุกอย่างยิ่งกว่าสายลับของฟูริด้าอีกอ่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่แบบ โอ้โห โหดมาก เพราะฉะนั้นมันก็สมควรแล้วนะครับ เออ ที่นิววิเลตมันจะชอบตากฝนนะนะ เพราะมันแบบได้เรียนรู้ทุกอย่างเลยนะครับ เมื่อคุยกับนิววิเลตเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์วิชาร์ปนะเขาก็บอกว่าพวกวิชาร์ปเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่วิวัฒนาการมาจาก
正是因为你同古远海所处之联系，所以对我剑法之事十分擅长。
Bottomer นะครับเออหรือคล้ายๆกับพวกแมลงน้ำอ่ะ
我想起曾经从众的风
หมายถึงว่า
我们除了能够捣妖族类，
เขาเป็นสิ่งมีชีวิต ที่เกิดจากน้ำทะเลบรรพกาลนั่นเองนะครับเออ
女性大型脚爪的游戏，
ทำให้พวกวิชาร์ปเนี่ย
我们水族体内的水
มันมีความเก่งในเรื่องวิวัฒนาการมากครับ
也渐生细胞。
เขายังจำประเพณีอันหนึ่งของวิชาร์ปได้ก็คือพวกวิชาร์ปเนี่ย
我们便知道是妖族
มันจะชอบดูดเลือดพี่น้อง
正在复活。
นะครับเออที่ถูกฆ่านะครับ เพอริสยังอ่ะ เออ คือเหมือนกับว่าตายก่อนวัยอันควร เออ ก็คือถูกฆ่าแหละพี่ว่าก็คือแบบตัวไหนที่พ่ายแพ้ต้องโดนดูดกินเลือดนะครับ เมื่อพระจันทร์และดวงดาวก่อกวนกระแสน้ำในตัวของวิชาร์ป มันก็จะคอยย้ำเตือนเขาว่าบรรพบุรุษของพวกเขาจะฟื้นคืนชีพกลับมาในไม่ช้านะ เออ เหมือนกับว่าจริงๆแล้ว มันไม่ค่อยชอบพระจันทร์เนาะ เออ มัน มันไม่ค่อยชอบพระจันทร์ และถ้าเราเปรียบเทียบข้อมูลนะครับกับพวกวิชาร์ปทะเลนะ ทุกคนก็จะเห็นว่า เผ่าพันธุ์ของวิชาร์ปนะครับ มีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมดีมากนะเออโดยเฉพาะตัวของวิชาธาตุน้ำบริสุทธิ์เนี่ยมันก็จะปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมนะครับทำให้พวกมันเนี่ยผสมเข้ากับธาตุอื่นๆเพื่อการอยู่รอดได้นะเออ และเมื่อพลังของจักรพรรดิมังกรนะครับ fading ก็คืออ่อนแอลงนะ มันก็จะทำให้เกิดนะครับจักรพรรดิมังกรรุ่นต่อไปขึ้นมาก็หมายความว่าไม่ใช่ว่าถึงกับตายนะทุกคนนะแค่แบบจักรพรรดิมังกรตัวหนึ่งเนี่ยถ้ามันสูญเสียพลังงานธาตุของตัวเองออกไปเยอะๆครับเออมันก็จะอ่อนแอลงใช่ไหมตอนนั้นเนี่ยพลังงานธาตุอื่นๆนะครับมันก็จะรวมกันและให้กำเนิดจักรพรรดิมังกรตัวใหม่ขึ้นมานั่นเอง แต่ว่านะครับ สำหรับมังกรน้ำเนี่ยจะมีปัญหาหน่อยเนื่องจากตัววิชาธาตุน้ำบริสุทธิ์เนี่ยมันได้วิวัฒนาการตัวเองให้รวมกับธาตุอื่นๆไปจนหมดแล้วนะครับเพื่อความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมต่างๆนะ มันก็เลยไม่เหลือวิชาธาตุน้ำบริสุทธิ์อีกต่อไปครับเออทำให้มันไม่สามารถให้กำเนิดมังกรน้ำบริสุทธิ์ได้อีกนะมันก็เลยมีคำทำนายว่ามังกรน้ำบริสุทธิ์ตัวต่อไปเนี่ยเกิดขึ้นมามันจะต้องเกิดมาในร่างของมนุษย์เท่านั้นนะครับซึ่งเราก็เคยเห็นมังกรน้ำที่เกิดในร่างมนุษย์มาแล้วนั่นก็คือซูมินะเพราะว่าซูมิมันเกิดในนรกครับมันไม่มีแหล่งที่มันสามารถได้รับพลังงานธาตุอยู่แล้วนะมันก็เลยเกิดมาในร่างมนุษย์นะครับอันนี้ก็เป็นการคาดเดาของพี่นะเออว่าคือซูมิมันเป็นมังกรธาตุอยู่แล้วแต่ว่ามันดันเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะมันเป็นเพราะมันอยู่ในนรกนั่นแหละนะครับมันไม่ได้รับธาตุไงพอมันไม่รู้จะได้รับธาตุอะไรมันก็เลยเกิดมาเป็นมนุษย์ธรรมดาธรรมดา ซะอย่างนั้นนะครับ จากเนื้อเรื่องนะครับที่เราได้เล่นนะครับจากการเล่าของวิสลี่และจากข้อมูลเกี่ยวกับเลมูเรียต่างๆที่เรามีตอนนี้เนี่ย เราก็จะรู้ว่าที่ทะเลสูงนะครับยังคงเหลือน้ำบรรพกาลอยู่นะ หลังจากเหตุการณ์ Second Impact นะครับแล้วตัวของผู้เผยแพร่พระวจนะนะครับซีบีล่าก็ได้พาลิมัสนะครับมาที่ทะเลสูงเพื่อรวบรวมน้ำบรรพกาลไปใช้นะที่นี่เนี่ยลีมัสก็ได้กระทืบราชามังกรวารีไปตัวหนึ่งครับชื่อว่าซีล่านะครับซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่าหลังเหตุการณ์การปักหมุดสวรรค์แล้วเนี่ยนอกจากการถือกำเนิดของซูมินะครับ ที่ทะเลสูงแห่งนี้นะครับยังมีการถือกำเนิดของมังกรน้ำบริสุทธิ์อยู่นะซึ่งก็คือราชามังกรซีล่านี่แหละนะครับสาเหตุก็อาจจะเพราะว่าที่นี่ยังคงมีน้ำบรรพกาลอยู่นั่นเองนะ กษัตริย์ลีมัสได้ดูดเอาน้ำบรรพกาลพวกนี้มาใช้เนาะแล้วก็กำจัดออเชียนที่เกราะเงินจนหมดนะครับ แต่ว่าภายหลังเนี่ย ตัวราชามังกรซีล่ามันก็ร่วมมือกับมนุษย์นะครับ แล้วก็ก่อจลาจลในเรโมเรียนะครับ กษัตริย์รีมัสก็ได้เข้าต่อสู้กับมังกรซีล่าใช่ไหมแต่ตอนนั้นเนี่ยมันก็มีนักรบทองคำคนหนึ่งครับเกิดทรยศนะ แล้วก็ขโมยจอกศักดิ์สิทธิ์ไปทำพิธีดูดพลังของมังกรซีล่านะครับ แล้วมันก็เกิดหลุมนรกนะครับ ดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างไป ทั้งกษัตริย์รีมัสและเจ้าชายมังกรซีล่าเองทุกอย่างทุกคนก็ถูกดูดลงนรกไปหมดนะครับ ตอนนั้นเราจะเห็นได้ว่าน้ำบรรพกาลนะมันก็ถูกรีมัสใช้ไปจนหมดแล้ว ซึ่งก็พูดกันว่าคือน้ำบรรพกาลในธรรมชาติก็ไม่เหลือนะครับ แล้วก็พวกวิชาร์ปน้ำเองก็ถูกกำจัดด้วยพลังของเอบิสจนหมดแล้วนะครับ ซึ่งบางทีตัวนักรบทองคำที่ทรยศตอนนั้นนะอาจจะเป็นแม่ของอาเบโดหรือว่าดรายโดเตอร์คนนี้ก็ได้นะครับ และการผนึกพลังของมังกรซีล่าในตอนนั้นเธออาจจะทำสำเร็จก็ได้นะ เออ เธออาจจะสามารถดูดเอาพลังของมังกรซีล่าไปจนหมดได้นะ ดังนั้นเนี่ย ที่เรารู้ก็คือน้ำบริสุทธิ์ในธรรมชาติก็คือหมดสิ้นไปครับ มันก็ทำให้ตัวมังกรน้ำบริสุทธิ์เนี่ยมันก็ถือกำเนิดบนเตวัตไม่ได้อีกแล้วนะ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมนิวเวเลตถึงเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้รับพลังมังกรธาตุบริสุทธิ์หลงเหลืออีกแล้วนะ หรือหลายคนอาจจะพูดว่าไลโดเตอร์เป็นคนสร้างนิวเวเลตซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ตัววิชาร์ปที่เกิดมาในร่างมนุษย์ มันก็จะไม่มีพลังเนาะเหลือเพียงแต่ความสามารถในการสื่อสารเชื่อมโยงกับธรรมชาตินะครับ เหมือนเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุอะตัวอื่นนั่นแหละนะครับ แต่จิตแห่งน้ำบริสุทธิ์เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าจู่ๆจะถือกำเนิดขึ้นมาได้เนาะอย่างน้อยมันก็ต้องมีหยดน้ำบรรพกาลหรือน้ำบริสุทธิ์สักหยดนะครับ ในวัฒนธรรมของออเชียนนิดเนี่ย ออเชียนนิดตัวไหนมันอยากมีลูกมันอยากให้ถือกำเนิดนะครับ มันจะต้องไปขอน้ำบริสุทธิ์จากอีเกเรียนะ หรือว่าจะขอจากตัวของออชินิตระดับ Elder ก็ได้นะครับ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วอีเกเรียนั้นมีพลังที่สามารถจะสร้างหรือว่ากลั่นหยดน้ำบริสุทธิ์ออกมาจากธรรมชาติได้นั่นเองนะครับ ก็คือไอหยดน้ำเกลียวคลื่นนี่แหละนะ ดังนั้นเนี่ย บางทีนิวเลตเองก็อาจจะเกิดจากฝีมืออีเกเรีย หรือว่าอาจจะเป็นผู้สืบทอดพลังของอีเกเรียก็ได้นะ อืม ในบทสรุปนะครับของ
从篡位者那里回收了七十大权一角，
Voice Over นะครับของตัว Neuvillette นะเขาก็ได้สรุปเอาไว้ว่า
这才是我本来的身份。我已是完全之龙，足以审判其余众神。
ในที่สุดนะครับเขาก็ได้รับพลังจากหนึ่งในเจ็ดเทพมานะ
我的命运将是审判高天的剑魔之王。
ทำให้เขาสามารถฟื้นคืนร่างมังกรได้นะครับ
但在那之前，我就将两剑一
และมีพลังเพียงพอที่จัดการกับพวกเทพที่เหลือละนะหน้าที่ของเขาคือการลงทัณฑ์พระเจ้านะครับ เออบนสวรรค์เนี่ยต้องจัดการให้ได้นะครับ แต่ว่าก่อนจะถึงเวลานั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรายืมพลังก่อนนะครับ คำพูดนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเขาได้มอบพลังให้กับนักเดินทางนะเออไม่ได้แปลว่านักเดินทางสืบพลังมาจากมังกรอะไรอย่างนี้นะ แต่มันแปลว่าตอนเนี้ยเขาเลือกที่จะอยู่ฝ่ายเราครับ เออ ก็คือเขาเลือกที่จะอยู่ฝ่ายเรา แทนที่เขาจะ ฆ่าพวกมนุษย์ให้สิ้นนะครับเออแต่เขากลับเลือกมาอยู่ฝ่ายที่จะปกป้องมนุษย์ ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นว่านิววิเลตอ่ะมันเกิดมาแล้วไร้พลังธาตุจริงๆครับตามที่คิดไว้เลยนะต่อมาเนี่ยเขาดันได้รับสืบทอดพลังจากเทพน้ำนั่นเองหนึ่งในเจ็ดเทพคือคือเทพน้ำแน่ๆครับแน่นอนครับจากเนื้อเรื่องของเวนติกับจงลี่เราก็จะรู้ว่าพลังของเทพมันไม่ได้มาจากโนซิสนะเออแต่มันมาจากตัวของเหล่าเทพเองครับและก็ฮาร์ลีควินส์เองก็บอกว่าโนซิสมันไม่น่าจะได้อยู่ที่นิววิเลตหรอกนะครับแล้วนิววิเลต มันได้รับพลังทั้งหมดจากเทพน้ำมาได้ยังไงนะครับใน พี วี ของนิววิเลตเราจะเห็นสิ่งที่เหมือนกับหยดน้ำครับที่เป็นต้นกำเนิดพลังของเขาอะนะว่ากันว่ามันคือหยาดน้ำตาของอีเกเรียครับ ตำนานเนี่ยเขาเล่าว่า ออชินิตตัวแรกถือกำเนิดขึ้นจากหยดน้ำตาของอีเกเรียใช่ไหมตำนานของฟอนเทนนะครับแต่ว่าจากการศึกษาของนักวิจัยจริงๆแล้วออชินิตไม่มาเกิดก่อนอีเกเรียซะอีกนะครับแสดงว่าจริงๆแล้วอีเกเรียเนี่ย เขาอาจจะใช้หยดน้ำตาสร้างผู้ติดตามนะครับอาจจะเป็นออชินิตเทพนะครับออชินิตเกราะทรงพลังหรืออะไรสักอย่างครับขึ้นมาตัวหนึ่งก็ได้นะครับ ก็คงเป็นใครไปไม่ได้ครับนอกเสียจากโฟซาลอนั่นเองนะ อีเกเรียที่รู้ว่าตัวเองจะต้องตายในภัยพิบัติห้าร้อยปีนะครับจากคำสั่งเสียของเทพดอกไม้หรือว่านบีมาริกานั่นเองนะครับก่อนจะไปตายเนี่ยแน่นอนว่าเธอคงจะต้องมอบหมายหน้าที่หรือว่าอะไรบางอย่างไว้ให้โฟซาลอแน่ๆครับเออนั่นก็คงจะเป็นหยาดน้ำตาอีเกเรียนั่นแหละ สิ่งที่บรรจุพลังส่วนหนึ่งของอีเกเรียเอาไว้นะครับ ต่อมาเนี่ยฟอสลอได้แต่งตั้งนิวเวเลตขึ้นมาเป็นหัวหน้าหน่วยล่าเงาแบบกระทันหันนะครับเมื่อ สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาก็คือหลังจาก อีเกเรียตายไปแค่ร้อยปีเองนะ มันทำให้เกิดความไม่พอใจในหมู่ข้าราชการและประชาชนเป็นอย่างมากนะครับทำไมท้องต้องทำแบบนั้นนะและทำไมต้องเป็นนิววิเลตนั่นก็คงจะเพราะว่ามันก็คงมีเพียงนิววิเลตนั่นแหละที่จะสามารถสืบทอดพลังจากโฟซาลอได้ครับพลังของจักรพรรดิมังกรนะมันก็คือพลังของธาตุน้ำทั้งมวลนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังของวังน้ำวนของโอไซรอลนะครับพลังของน้ำท่วมของสีนะทุกคนนะเราเชื่อว่าพลังของเทพเหล่านี้นะครับได้รับการแบ่งและสืบต่อมาจากพลังของมังกรธาตุเริ่มต้นนะครับที่พระเจ้าได้เอาพลังธาตุเหล่านี้มาใช้ในการสร้างโลกและสร้างสิ่งมีชีวิตต่างๆในโลกขึ้นมานั่นเองนะก็คือจริงๆแล้วอย่างพลังของมังกรธาตุน้ำนะครับที่เป็นพื้นฐานเลยก็คือ ตัวน้ำทะเลบรรพกาลเนี่ยเออมันอาจจะเป็นร่างของมังกรธาตุน้ำในตอนนั้นก็ได้นะครับแล้วมันก็ถูกเอามาใช้ในการสร้างสิ่งมีชีวิตทั้งหมดนะครับรวมทั้งมนุษย์ในตอนนี้ด้วยนะแล้วพลังของมังกรน้ำนะครับมันก็คือพลังธาตุน้ำทั้งหมดอ่ะมันไม่ได้มีแต่พลังหยดน้ำอย่างเดียวนะครับมันก็มีพลังวังน้ำวนพลังน้ำฝนพลังอะไรต่างๆด้วยนะครับแต่พลังที่สืบต่อมาของเทพน้ำนะทุกคนนะก็คือพลังในการกลั่นและควบคุมหยดน้ำบรรพกาลนั่นเองครับเป็นพลังที่มีความสามารถในการสร้างสิ่งมีชีวิตนะเราจะเห็นได้จากที่ตัวเอกครับ ปกติมันจะต้องสืบทอดพลังจากอาคอนใช่ไหมเออเราจะเห็นว่าเขาก็จะมีความสามารถในการเสกหยดน้ำบรรพกาลออกขึ้นมาได้ครับ หรือว่าที่เราเรียกว่าหยดน้ำเกลียวคลื่นเนี่ย ดังนั้นครับถ้าฟอสลอตั้งใจจะทำการสละอัตตานะทุกคนนะหรือว่าการสลายร่างตัวเองนะครับ เขาก็จะต้องหาคนมารับช่วงต่อจากเธอก่อนและคนคนนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นคนที่ใช้พลังของเธอได้ด้วยนิวเวเลตเนี่ยเกิดมามีแต่ความสับสนนะครับและไร้เดียงสาโฟซลอนั้นอาจจะเห็นถึงความใจดีหรือว่าความอ่อนแอหรือความสับสนหรืออะไรก็ได้นะครับในตัวนิวเวเลตอ่ะเธอก็ได้อาจจะมอบหยดน้ำแห่งอีเกเรียให้กับตัวของนิวเวเลตพร้อมกับพลังของเทพน้ำให้กับเขาก็ได้นะเพราะถ้าหากนิวเวเลตนะครับเกิดรักมนุษย์ขึ้นมานะปัญหาภัยพิบัติที่จะเกิดจากมังกรมันก็ถูกตัดทิ้งไปนะครับแถมยังจะมีคนที่สามารถใช้พลังของโฟซาลอนะครับในการปกป้องชาวเมืองได้ด้วยนะเพราะว่าเขาเป็นมังกรน้ำเขาสามารถสัมผัสถึงพลังของน้ำได้อยู่แล้วครับถ้ามอบหยาดน้ำตาให้เขาไปเนี่ยเขาใช้พลังของโฟซาลอได้แบบเต็มๆอยู่แล้วนะไม่งั้นก็ต้องรอนักเดินทางหัวทองมาสืบทอดอำนาจอ่ะซึ่ง มันเป็นไปไม่ได้นะครับเออเพราะว่าไอ้นักเดินทางอีกคนหนึ่งมันก็ดันไปเข้าพวกกับ Abyss Order ไปซะละ ในคำพูดสรุปของนิวิเลตนะครับที่เขาบอกไว้ว่าเขาได้รับพลังนะครับจากหนึ่งในเจ็ดเทพและเขามีหน้าที่ที่จะต้องจัดการกับพระเจ้านะแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ทำเห็นไหมเออแถมยังกลับมาอยู่ฝ่ายมนุษย์อีกด้วยนะครับมันก็อาจจะแบบเป็นไปตามแผนเลยอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งถ้าทั้งหมดนี้เป็นจริงนะถ้าที่เราคิดไว้มันถูกต้องเนี่ยแสดงว่าทฤษฎีที่นักวิเคราะห์ต่างประเทศที่เขาเคยว่าไว้นะว่าแท้จริงแล้วเหล่าวิชาร์ปเนี่ยมันก็คือมนุษย์นี่แหละที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาในตอนแรกครับแต่ว่ามันอยู่ในโลกที่เป็นโลกแห่งเอกธาตุไงทุกคนเออมันก็ได้สัมผัสกับพลังงานธาตุมากมายเกินไปนะครับมันก็เลยเติบโตเป็นวิชาร์ปขึ้นมานะครับวิชาร์ปก็แปลว่ามังกรนะเนาะ ชาพระเจ้าเนี่ยมันก็ไม่พอใจนะครับมันก็เลยจำเป็นต้องคล้ายๆกับ reset นะครับก็ แล้วก็สร้างใหม่นะเออทีนี้เนี่ยพระองค์ก็เลยสร้าง vision ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคนไหนที่สามารถสัมผัสถึงพลังงานธาตุได้เนี่ย ตัวของ vision มันก็จะทำหน้าที่ในการดูดพลังงานธาตุแทนที่จะปล่อยให้พลังงานธาตุนั้นซึมเข้าสู่ตัวมนุษย์โดยตรงใช่ไหมมันก็ทำให้มนุษย์นะครับในโลกใหม่ที่พระเจ้าสร้างเนี่ยมันก็เติบโตมาเป็นมนุษย์ที่สวยงามนะครับตามแบบที่พระเจ้าตั้งใจไว้ได้นั่นเองนะอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่นักวิเคราะห์ต่างประเทศเขาวิเคราะห์ไว้หลายปีแล้วนะครับเออหลายปีแล้วซึ่งพี่แบบตอนแรกพี่ก็ไม่เชื่อนะแต่พอเล่นมาถึงตอนนี้พี่ว่าโอ้ยมันเป็นไปได้นะพอเราเล่นเนื้อเรื่องของ Neuvillette และของโฟซารอมาเรื่อยๆเนี่ยพี่ว่ามันมีความเป็นไปได้อย่างมากเลยนะครับใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะครับโปรดสนับสนุนช่องเราด้วยการกดไลค์และกดติดตามด้วยนะครับเพื่อให้ YouTube ได้เผยแพร่คลิปเราให้คนอื่นๆได้ดูกันด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ